วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์แปดจุดหนึ่งห้า น นายบุญส่ง มหัจฉริยะธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นายบุญชอบสิทธิ รองผู้จัดการบริการลูกค้า พร้อมผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และผู้ปฏิบัติงานระบบไฟฟ้า PEA ดำเนินกิจกรรม Morning Talk โดยเคารพธงชาติ ไหว้พระ สวดมนต์ และสาธิตการวิเคราะห์จุดเสี่ยงในการปฏิบัติงานของทีมฮอตไลน์ แผนกปฏิบัติการและบำรุงรักษา เป็นตัวอย่างให้แก่พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน พนักงานบริษัทสยามราชธานี พร้อมทั้งทำกิจกรรมวัฒนธรรมความปลอดภัย วอร์มอัพร่างกาย เค วาย ที เป็นประจำทุกสัปดาห์ ณ บริเวณด้านหน้าเสาธงอาคารหนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น
เตรียม กดสวิตช์ติดป้ายตรวจสอบแรงดันต่อสายลงดินโอเค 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 อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค ทั้งหมดแถวตรง เลิกแถว PEA ขอนแก่นเฮ้ขอบคุณครับ
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย